สวัสดีครับแฟนๆจ่าจรูญครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อทำงานนะครับ ขออนุญาตจั่วหัวข้อขึ้นมาเลยครับมื้อนี้ว่า ธรรมชาติบำบัดได้แบบใด หลายๆท่านนะครับ อาจจะได้ยินหัวข้อคำเว้าที่ว่าธรรมชาติบำบัดเนาะครับเนาะ ผมก็เลยอยากมานำเสนอให้ พี่น้องแฟนๆได้รับรู้นำนำกันนะครับว่า จริงๆแล้ว การรักษา การรักษา ร่างกาย การรักษาจิตใจนะครับ หัวใจที่สำคัญ ก็คือกำลังใจ ถ้าคนเฮานะครับ มีกำลังใจที่ดี กำลังใจที่เข้มแข็ง ย่อมจะ มี สิ่งดีๆเข้ามานะครับ สติปัญญา สมาธินะครับ การทำงานก็จะดีขึ้น หรือแม้กระทั่งคนที่ป่วยอยู่นะครับ ถ้ามี จิตใจที่ มีกำลังใจ จิตใจที่เข้มแข็ง กำลังใจที่ดีนะครับ ก็ย่อมจะหาย เพราะนั้นมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการ รักษาของหมอ หลายๆ หลายๆท่านนะครับ เอาวางสันโลด การที่มี แหล่งธรรมชาติที่ได้ไปท่องเที่ยวที่ได้ไปเบิ่งมันก็เฮ็ดให้ฟื้นฟูจิตใจนะครับ เฮ็ดให้คน มีทัศนคติที่ดีขึ้น ร่างกายก็สิเข้มแข็ง จิตใจก็สิเข้มแข็งขึ้น เพราะนั้นจ่าจรูญปลูกป่าไว้ หนึ่งในหันบ่ได้คิดอิหยังหลายเลยครับ คิดแค่ว่า บั้นปลาย ในอนาคตข้างหน้าเมื่อ หมดแฮง ทำงานทำหยังบ่ได้ สิ่งที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจ สิ่งที่จะ อ่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเจ้าของในอนาคต คือบางเทื่ออาจจะบ่ได้ไปเที่ยวไปหันไปนี่ ไปสถานที่ งามๆสวยๆนำเพิ่นนะครับ ต้นทุนชีวิตอาจจะบ่มี แต่ว่าเราก็มีป่าไม้ มีสวน มีบ่อปลา มีเรือกสวนไร่นา ให้เป็นที่ได้เชยชมนะครับ ให้เป็นที่ได้เชยชม ได้เบิ่งความงาม ได้เบิ่งความเจริญเติบโตของเขาในแต่ละมื้อแต่ละเว็น แค่นี้ชีวิตก็มีความสุข นะครับ ผมหวังไว้ว่าหวังไว้แค่นั้นแหละ แล้วก็เชิญชวนนะครับ พี่น้อง เชิญชวนพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาอยากให้เขามาเล่นมาหยามมาเที่ยวมาเบิ่งต้นไม้ครับ มานั่งเล่นมาอ่านหนังสือ นะครับ มาเซลฟี่มาถ่ายรูป ยินดีนะครับ มาเบิ่งว่าป่าจรูญปลูกไปห้าห้าห้าหกปีนี่ปลูกไว้ห้าหกปีนี่มันสวยงามขนาดไหน นะครับ ถ้าติดตามจ่าจรูญมาตั้งแต่ปีหกสิบนะครับ ก็สิเห็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ เขาเอิ้นว่านี่แหละการที่มีธรรมชาติบำบัด เผลอๆบางท่านบ่ป่วยเลยล่ะถ้าออกมาสวนมาไฮ่มานามาทงมาทาสูดอากาศหายใจเต็มปอด นะครับ แล้วก็กลับไปสู่ชีวิตใหม่ ใส่สมองใส่สติปัญญาและได้อย่างดีสุดยอดเลยล่ะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วผมก็สินำมาฝากบรรยากาศฝากเรื่อยๆนะครับ ธรรมชาติบำบัดขอบคุณมากครับจ่าจรูญ